รีวิวอีกเรื่องหนึ่งคือกระดาษเยอะมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ Everything is หนังสือนะคะ วันนี้น่าจะมา Unbox หนังสือที่แนนสั่งซื้อมานะคะ นั่นก็คือเรื่องดองกิโคเต้นั่นเองค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่มีใครหลายคนก็แนะนำให้อ่านเยอะอยู่นะ ทุกคนที่อ่านจบจะบอกว่าต้องซื้อเล่มนี้ เป็นเล่มที่ควรค่าแก่การอ่าน นอกจากนี้เป็นหนังสือที่มีการตีพิมพ์เยอะที่สุด เยอะกว่าหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลด้วย แนนรู้จักหนังสือเล่มนี้ได้เพราะว่าแนนไปฟังในพอดแคสต์ ซึ่งพอดแคสต์นี้ได้พูดถึงหนังสือเล่มนี้ด้วย มันทำให้แนนว่าลองซื้อมาอ่านดูแล้วกันเนาะ และวันนี้แนนก็จะมา unbox ให้ทุกคนดูนะจ๊ะ คือ
มา unbox ด้วยกันนะคะ อืม ก็ค่อยๆแกะเนาะ คือเราก็ไม่รู้จะแกะยังไงให้มันเรียบร้อยว่ะ เนี่ยเรากรีดคัตเตอร์หาตัวเองเลย
หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นของสำนักพิมพ์ผีเสื้อค่ะ เขาห่อมาสวยอยู่นะ แบบเขามีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองในการห่อหนังสือมากด้วยอะ ต้องลองสั่งซื้อกันนะทุกคน แล้วทุกคนก็จะรู้สึก ได้ถึง feeling การ unbox หนังสือของสำนักพิมพ์ผีเสื้อ
เขาติดสกอตเทปข้างในไว้อะแกะไม่ออก
โอ้โอ้อ่ะ สุดท้าย พัง ก็คงต้องแกะเลยถูกไหม เพราะว่ามาขนาดนี้แล้วอะเนาะ ไม่รู้จะแกะยังไง ให้มันกระดาษออกมาสวยๆ ความจริงนายเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ถ้า ได้ของขวัญจากใครเราจะค่อยๆแกะ เป็นคนค่อยๆแกะกระดาษออกมา ได้ยัง ได้แล้ว คือปกติอะนายเป็นคนซื้อหนังสือมือสองนะ แต่ คือปกติอะนายเป็นคนซื้อหนังสือมือสองนะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ราคามันค่อยๆดีดขึ้นเรื่อยๆเลย ก็เลยแบบว่าโอเคซื้อมือหนึ่งก็ได้วะ ราคาหนังสือมือหนึ่งอะยังถูกกว่า ยังถูกกว่าราคาหนังสือมือสองอะที่เขาประมูลกันนะแบบคือมันแรงมาก แล้วก็แนนได้ยินมาว่าราคาหนังสือเขาจะดีดขึ้นเรื่อยๆ ก็ใครที่อยากอ่านก็ไปซื้อกันนะ แต่ถูกด้านหรือเปล่าไม่รู้เลย อู้ ข้างในนะ นี่ อุ้ย มีอะไรบ้างคือไม่รู้เหมือนกัน มีของแถมไหมอะ <laughs> อยากได้ของแถม นี่คือหนังสือที่เราได้มานะ นี่แหละ นี่ เขาแปะกาวแน่นเหมือนกันนะ เฮ้ย เราได้ของแถมว่ะ มา เดี๋ยวให้ดูของแถมเลย เห็นว่าของแถมอะมันจะเป็นสมุดเนาะ อุ้ย เราก็ <laughs> เราได้ของแถมว่ะ คือของแถมอะเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นสมุดที่เอาไว้จดบันทึก ข้อคิดที่เราได้ แบบเป็นบันทึกการอ่านอะไรประมาณนี้เนาะ คือเอาจริงๆเราก็ไม่ชอบแกะแบบเนี้ย กระดาษมันเละอะไม่ชอบอะ <laughs> วิ ของร่วงที่คั่นหนังสือนะจ๊ะ เขียนไว้ว่าดองกิโคเต้แห่งลามันชา ขุนนางต่ำศักดิ์นักฝัน เป็น ชื่อหนังสือเนี่ยแหละ โอ้ นี่นะปก อันนี้จะเป็นขนาดกลางเนาะ แล้วก็มีสมุดเป็นของแถม ว้าว มันจะติดไหมเนี่ย เชื่อว่ามันอยู่ด้วยกันมานานมาก ได้แหละ ลองได้แหละ นี่ มาดูของแถมก่อนเนาะ <laughs> ตื่นเต้นกับของแถม อันนี้ก็ที่คั่นเหมือนกัน อ่า อีนี่มันก็ติดเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวค่อยแกะละกัน แต่ปกมันจะประมาณเนี่ย คือปกคล้ายกับปกหนังสือ ปกของสมุดเนาะ แล้วก็ นึกว่ามันเป็นสมุดซะอีก อ๋อ มันเป็นสมุดใช่ ด้านหลังมันจะเป็นสมุด ส่วนด้านหน้านะ ก็จะเป็นอธิบายคำอ่ะ อืม ก็เขียนตรงตัวเลยอธิบายคำ เช่น สมมุติว่าเราอ่านไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วมันจะมีเขียนคำว่าจารึกเนี้ย แล้วก็มีเอ่อคำอธิบายข้างบนเนาะ เป็นตัวเลขห้อยอ่ะ ก็คือพอมันห้อยห้อยเลขหกสิบสองมา เราก็มาเปิดอ่านว่าไอ้คำที่เขาห้อยเนี่ยมันมี อธิบายอะไรเพิ่มเติมไหม อืม รายละเอียดเยอะอะ สภาพหนังสือนะ สวยงาม แล้วก็มีที่คั่นเป็นริบบิ้นสีทอง มาดูหนังสือแบบใกล้ๆเนาะ คือปกมันทำจากผ้า แบบจับแล้วเป็นเนื้อผ้าเลยอะ คือคิดว่าถ้า ซื้อมาอ่านจบหรือว่าคิดว่าจะวางทิ้งไว้นั้นแนะนำให้แบบ ห่อด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งห่อกระดาษห่อถุงพลาสติกอะไรไว้กันฝุ่นไม่ให้มาเกาะ เพราะแนนว่าถ้ามันเกาะน่าจะทำความสะอาดยากเนาะ เพราะว่ามันจะมีเสียงแบบเสียงว่าสีมันจะลอกหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ความคิดเห็นแนนนะแนนก็ไม่ทราบเหมือนกัน อืม ต้องดูแลอย่างดีนะว่าคือแบบพออ่านเสร็จเราก็ไม่อยากให้ฝุ่นขึ้นใช่ไหมก็ต้องใส่ในถุงพลาสติกห่ออีกทีนึงด้วย นี่นะจ๊ะ เห็นเขาบอกว่าการเย็บเล่มของเขาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะ มันไม่ใช่แบบใส่กาวอะ คือคือมันมีกาวแหละ แต่ว่าเน้นงานเคาะมือมั้งแบบเย็บด้วยการเคาะมืออะ ก็คือละเอียดบรรจงมาก ริบบิ้นตรงเนี้ย ถ้าใครเป็นห่วงแนนว่าก็ไปลนไฟเองก็น่าจะดี คือโดยปกติแล้วแนนชอบเอาพวกนี้ไปลนไฟเอง กลัวมันบานไปกว่านี้ เป็นขนาดกลางนะ ไม่ใช่ขนาดเล็ก แนนจำได้ว่ามันจะมีขนาดเล็กด้วย คือเล็กกว่า เล็กกว่าที่แนนถือเนี่ย แล้วก็นอกจากนี้นะ ด้านหลังเขียนไว้ว่าในชั่วชีวิตหนึ่ง หากแม้นสวรรค์ทรงอนุญาตให้อ่านหนังสือได้เพียงเล่มเดียว จงเลือกเล่มนี้เถิด ชีวิตจักไม่ตายเปล่าแน่แท้ ก็คือคำโปรยด้านหลังอะคือบอกว่าถ้าชีวิตนี้อะสามารถอ่านหนังสือได้แค่เล่มเดียว ก็คือต้องอ่านเล่มนี้ ใครที่ได้ฟังคำโปรยแล้วแล้วรู้สึกสนใจอยากจะลองหาเล่มนี้มาอ่านดูเนาะ ก็ลองไปดูได้ที่เว็บสำนักพิมพ์ผีเสื้อนะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาท หรือ แปดร้อย ทอนสี่บาทนั่นเองค่ะ ความคุ้มค่าแนนก็เอาจริงๆแนนก็ไม่เคยอ่านแต่หลายคนบอกว่าคุ้มมาก เป็นของสำนักพิมพ์ผีเสื้อนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปเข้าเว็บของสำนักพิมพ์ไปกดสั่งซื้อได้นะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไว้อ่านเมื่อไหร่เดี๋ยวมารีวิวนะ ก็ไม่รู้จะอ่านจบเมื่อไหร่คือมันหนามากเลย